โอ้เยอะป่ะเนี่ยมัน
Ah.
มีเห็นเมื่อกี้ก่อนลงมีตี้หนึ่ง
แล้วมีเหรอ หาอาวุธด่วนเลยหลวงพี่
Moonbane favors me.
เอาครับ หลวงพี่ใช้มิดสั้นไม่ได้นะฮะ
ได้หลวงพี่แบบเป็น แอสซินไง เนี่ยมา
ไม่ ผมมี skill มิสั้นให้ครับ
เออ ไม่ตะเลิดสิไม่ตะเลิดสิ
ผม หลวงพี่จะเรียนหรือเปล่า
Actually.
อ่าโดดไม่ถึง ว้าว
เดี๋ยวนี่อะไร
คือเยอะคือ
กระบี่ ไม่ไปไหนวะหมุนมีตี้หนึ่งนะเมื่อกี้
อุ้ย อยู่ตรงผมแล้วเมื่อกี้
How fortunate.
ได้เทพธนูกับ พิษที่สะสมออกมาเมื่อตายเศร้าใจอะไรวะ
โอ้ย
พี่เจเลย โอเคแต่ผมได้เทพธนูมา ที่ ยังไม่มีธนู
Ah, there they are.
โอ้ยโดนรีเฟก
Delightful.
ไปอยู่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 
ไปนะจ๊ะ
เอานอนดกเหรอ
ไม่เรียกอะไรเราอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ก็นึกว่าขำอะไรนะฮะ
ก็เห็นมันนี่แหละฮะเลยขำ
เอาโอเคโอเค
โอ้ยโดนทุบ เอา
I tell no lie,
เฮ้ยได้พี่
only the painful truth.
จบไหมฮะ เนี่ย ไม่ต้องถึงมือผ่าสุด
ไม่
Repaired.
โอ้ยขอเก็บคิวก่อนได้ไหมอ่ะ อ๋อโอ้ยรีเฟกโดนอีก เป็นไงกระบี่คู่
ปีคู่ต้องเจอง้าวนะติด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 ว่านะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
แฮร์รี่อ่ะนายอ่ะ เออนี่ธนู
ไอ้วะ
ไม่ทัน
เฮ้ยมาอีกวะไม่มาเนี่ยมา
จบหมดแล้วนะฮะ
เห็นแล้วปวดหัว
ก็บอกว่าแฮร์รี่อ่ะนายเจอเราระยะไกลเข้าไป
The eye opens.
ตีผมไม่ เข้าเลยเมื่อกี้
Ready for combat.
มีใครใช้ปืนไหมปืนคาบศิลา
ไม่อะ
ผมได้เทพธนูมาเดี๋ยวใช้ธนูครับ มีธนูมาแจ้งเลยนะครับ
มีหอกปะ
เออมีครับมี มีครับอ๋อ เอาพี่จะเอาทวนไหมทวนม่วง
Does anyone want this?
มีรูนหอก
อันไหนอันไหนพี่สีม่วง
เฮ้ยดาบใหญ่เอา
Does anyone want this?
กับหอกโอเคแค่นี้แหละพอแล้วอยู่ได้แล้วหลวงพี่
พี่อยู่ได้แล้ว ยาเป็น skill พิษอ่ะก็ยังงงอยู่มันพิษอะไรของมันวะ
หาเกาะก่อน
แล้วพี่จะเอาอะไรให้หนอนเลยเนี่ย เนี่ยพี่มีรูนปืนเบนจาเน่กับปืนคาบศิลาสองอันรูนม่วง
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอานะ
ไม่เอาอะ
แม่งเลย
กับ เมื่อผมมีปืนคาบศิลาอยู่แต่ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะ
จะเอาไปก่อนไหมล่ะ
ไม่ตอนนี้ใส่ธนูเนี่ยมันอาวุธใกล้2อันก็ไม่ดีนะพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพอนะ
ใจคอจะให้ผมระยะใกล้2อันไม่เอ้ยระยะไกล
เกาะฟ้าด้านบนนะ
พี่วิ่งช้าจังวะ
จะต้องฟาร์มของด้วยความชิลอย่างนี้เลยอะ
ไม่ ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออก บอกแล้วเวลาโดนอะไรก็ตะโกนดัง
Someone take this.
เรียกเลยครับ
ๆบางทีโอ้ยโอ้ยแต่เบาๆอ่ะไม่ได้ยินนะ
โอเค
แล้วประเด็นคือหนอนขำอ่ะพี่ก็ไม่รู้อะไร
<laughs> ไม่ตอนแรกมันวิ่งอ้อมบ้านผมไงเออ
มี
บอกคนไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยคน
ตอนนี้คนจริงใช่ไหม
อันนี้จริง คนจริงอะไรวะเนี่ย
เกาะสีฟ้ามาร์คให้พี่ก๊อฟเยอะพี่ก๊อฟไม่เก็บอ่ะ
เฮ้ ย
Ah, there they are.
เฮ้ย
Delightful.
โอ้สายลุ่มฮะ
เฮ้ย บ้านะบังอาจ
ขโมยตังค์ก่อนอันดับแรก
โอเค ไอ้กอสีฟ้า
ง้าวกับดาบคาชิว่ะ
โอเคครับผม
ผมกำลังจ้องรูนเขียวอยู่เลยเมื่อกี้ อยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่ชั่วนะฮะ
ข้างล่างมีง้าวม่วงนะเอ้ยง้าวฟ้านะไม่ใช่ง้าวม่วง
เรื่องนี้แหละโอ้โหตกใจหมดเลยนะโมนาลิซานี่เองนะฮะ
ไปเมืองต่อไปครับผม
โอ้ชีวิต
โอ้มาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวพี่จะเล่นเองวะธนูเนี่ยกับธนูกับปืน
อุ้ยดาบใหญ่พี่ดาบใหญ่
Someone take this.
กระบวนท่าชาร์จเหมือนชาร์จเร็วขึ้นนะ
เฮ้ย เอาเรื่อง
ใช่ ถ้ากระบวนท่าชาร์จน่าจะชาร์จเร็วขึ้น ไม่ผมใช้ธนูอยู่พี่ก๊อฟ ก็บอกผมใช้ธนูอยู่อันนี้ถือให้ดูเลย พี่ไม่ใช้ก็เอามา
ปืนเนี่ยมีปืนเหรอวะล่ะ
เอามา
ไปทั้งหมดเลย
ปืนคาบศิลาก็พอแล้วพี่
เออ เอาไปก่อนเอาไปก่อนอย่าให้ฝั่งหนึ่งเมา
ไอผลไม้ตามแมปอะเจอเก็บไปซะ ได้บัฟอยู่
โอ้ยเวลาค้าไหม
มาเอามา
We move.
ครับ
สวัสดีนะครับ ก๊อฟห่างนะพี่ก๊อฟนะ
กด skill ก่อนเลย
ตังหมดครับ
เป็นคือ วิ่งช้าจังวะ
ปืนใหญ่ไปเล่นด้วย
How fortunate.
ดาบคู่ครับ
เงาม่วงว่ะ โอเคเปลี่ยนเงาม่วงก่อน แล้วเนี่ยอุตส่าห์ซื้อ skill มา skill drop เฉยเลย
I found something.
บ้าเอ้ยมันรู้ว่าเรา
อืม
นั่นอะไรไง
ยังไม่ครบอ่ะ อะไรเนี่ยไหว้ไปไหว้กันนะ
ไหวเลยครับ
โอ้โหเจอกันช้าไปเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นะครับ
How fortunate.
เมื่อโจมตีกลับครั้งสุดท้ายโดนเป้าหมายเอฟเฟกต์ฟื้นฟู ดาบคู่และเงาคู่โอเคเงาคู่โอเคไป
พี่พาไปไหว้พระหน่อย
ไปอยู่นะ จะถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างมีรู เป็นไงครับ
ที่อย่างนี้เจอเต็มเลยนะ
โอ้โห
เพิ่งซื้อ
ได้ตังค์
เฮ้ยได้ตังค์ไปซื้อของแล้ว ดาบใหญ่ฟ้า
This.
ไม่ไม่อะไรละ มันเป็นน้องดอง
ไปซื้อของต่อนะ เรามีตังค์แล้วเฮ้ยเสียง หลอนไม่หมดแล้วนะจังหวะนี้
อะไรเนี่ย ผมตี16ไม่มีป้องกันเลยฮะอาจารย์
อ่ะมันมาเปลี่ยนผมอันนึงไหม
เก็บแล้วเก็บแล้วได้แล้วเนี่ยป้องกัน
Someone take this.
โจมตีไหมทีนี้
เออเมื่อกี้เปลี่ยนแล้ว ร้านค้ามีอะไรครับเนี่ย ซื้อเกิดได้ไหม ซื้อนี่ดีกว่า ตำนาน skill เทพหลังจากสังหารจะฟื้นฟูเกราะเต็ม อุ๊ยบ้านะ
ก็ดีนะ
ดีเลย ใครสายตีเอาเลยฮะ
ขออนุญาตนะ เอาลุ้นปืนออกละไม่ไหวละ พิษสายลมเมื่อผู้เล่นสังหารพิษจะค่อยๆเริ่ม พิษออก
มีใครใช้ปูละเงาไหม
ผมใช้ดาบไอ้กระบองคู่ นี่มาใส่สองอันเลย
ไม่เจอใครเลย
โอเคนะ
ไปเข้าวงเลยปะ เรามัวแต่ <laughs> ฟาร์มละ
ช้อปปิ้ง
เมืองที่เราคุ้นเคยครับเมืองนี้ โอ้ เอาเรื่อง
ไม่มีคนฟาร์มเลยเหรอ
แค่
น่าจะมีนะเมืองใหญ่ ภารกิจอะไรเนี่ย ขอพร
ขอไปที่เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ข้างหน้ามีคนฮะ
Enemies in the vicinity.
กำลังไปครับ
วิ่งอยู่คนหนึ่งอะนะ นิ่งแล้วมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
เอ้ยตีหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
กูโดดมาใส่เลย ไปตีกับพี่ทันดีกว่า พี่ทันตัวเดียวนี่หว่า ตรงผมตีหนึ่งฮะ นี่เราช่วยฮะเราช่วย
บ้านะเออ
ร่วงร่วง
พี่ตรงผมฮะ
โอเคโอเค
เขานัวกันมากเลยฮะ ผมไม่เกี่ยว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ๊ย โดนดาบเลยฟัน
หนีไปก่อนเลยหนี
โอ้ยยังตีไม่หยุด มา เออปลด skill เมื่อไหร่ก็ตามไปซ้ำ
ฮะ
I
โอ้ยผมจะแก้
am blood.
โอ้ยโอ้ยโดนอย่างรัว โอ้ย
Too late to choose an epitaph.
เอ้า มันติเลยแล้วกันจาน
เฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งล่องหนไปไหนวะ
ตีมันไม่ทันตีมันอย่างนั้นแหละพี่
ร่วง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 
อย่างนั้นพี่
เกาะม่วงเกาะม่วง
เอ้าเดินเกาะฟ้า
ดาบคาชิดาบสั้นครับผม
Ready for combat.
ก็เมียพี่ทำไมพี่หน่วยอยู่
ใครอ่ะ มีดิ
โอเคไม่เป็นไร
เก็บไปเนี่ย
ล่วงยัง
ลงแล้วลงแล้ว
โอเคโอเค
Ah.
เฮ้ยมาตัวนึงมาตัวนึงข้างหลัง
โอเคโอเคโอเคลงไป
นู่นเห็นนะเฮ้ยสามตัวปะ
เอ้า
มันไปเกิดแล้ววะ
แล้วมันตามเรามาเรามาว่ะ
เฮ้ยหนอนโดนหนอนโดน
โอ้ย อีกตี้เหรอจานเอาอีกตี้จาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีเหอะ
อืม
หนีเหอะพี่อีกตี้
เหี้ยเฮ้ย
พี่เติร์ดไม่เอา
อีกเนี่ย
วิ่งออกมาวิ่งออกมาทางเดียวกันเนี่ย
บวกเลย
โอเคครับ
That
เล่นแล้ว
time.
ผมช่วยยิงด้วยกัน
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอเค จ๊อบพี่จ๊อบพี่อยู่ดีไหมพี่
เอาจับแล้ว
ผมขอโดของก่อนนะพี่
วิ่งมาทันน่ะ
The eye opens.
ตามไปแล้วพี่
จับมาทุบเอ้ย
อือ
ล่วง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 
ยังหมดยัง
เอ้า ตายเราเก็บไปสองไม่ใช่หรอ
โอเคครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เติร์ดเฉยนะฮะ
เอาเรื่องว่ะเหมือนจะหนีนะอะไรก็ <laughs> เก็บหมดแล้วผม
ข้างบนง้าวเต็มเลยจาน มีอาวุธดาบยาวด้วย
อันนี้อีกอันหนึ่งอ๋อมันซ้ำเอาวะ
หน้าไม้ว่ะ
Sharp as hate once more.
เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
โดน
ไปแล้วพี่วิ่งอยู่
ไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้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 วเราไปเราไปเราไป
เดี๋ยว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มันไม่ถึง ลุม
ลงลง
ลุม <laughs>
ทิ่มแทงอย่างเดียวนะฮะ
ลุมกันเลยทีเดียวอุ้ยหน้าไม้ม่วงบ้านะ
วิ่งหา เอา ออก
เก็บอันนี้
มาเลย
เก็บอันนี้อันนี้
รู้ skill เขาดีจังอะ skill ฮอ
มีหอกมีหอกสองอันมีหอกสองอันใครใช้หอกเก็บเลย เฮ้ยเหมือนไม้ปะ
มา
โอ้ได้แล้ว
เอามามาจริงข้างหน้า ข้างหน้าเลยจาน
มาแล้วมาแล้วมาฮะเอ้ยบวกกันอยู่บวกกันอยู่
มาแล้วนะ
เดี๋ยวหัวติเดี๋ยวหัวติเออไม่รอไอ้นั่นอันติอยู่เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปอย่าเข้าไป รอมาติเสร็จ
ให้มันตี มันมีอันตีอ่ะ
เอาช่วยเขายิงครับ
อันติอันติอันติ
Love.
จัดไปพี่ตียิงอยู่ยิงอยู่
Never ending. Too late to choose an
ลง หนึ่งลงหนึ่ง
อืม
epitaph.
โอเคสวยเลยเนี่ยสาย
สายร้อยสายร้อย
เข้าใจความ เข้าใจความรู้สึกหรือยัง
อ๋อ
Too late to
เข้าใจ
เอ้ย
choose an
ความรู้
นั่นแปลงร่างนั่นแปลงร่างถอยมาก่อนถอยมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
Victory is at your fingertips.
วิ่งครับจาน
ถอยถอยถอย thunder ไม่เอ้ย ให้แม่งแปลงทั้งหมดก่อน
อุ้ย
Impossible.
เก็บไว้ก่อนนะพี่
อุ้ย
คืนป่ะ
โดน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  โอ้ไปไหนกันนะทีมช่วยหน่อย
นี่ไงไง
ยิงอยู่ยิงพี่ยิงอยู่
ไอ้ตัวนึงนี่ไงคือ ให้แม่งหมดพลังก่อน
Repair.
อย่าบวกอย่าบวกอย่าบวกปล่อยแม่งบวกปล่อยแม่งหมดพลังก่อนหมดแล้ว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 เร็วเร็วเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยโดนจ้วง
ล่วง
เฮ้ย
เฉย
ล่วงล่วงหือ
เอาเฮ้ยเวลานี้แหละ เวลานี้แหละ
เอาเรื่อง3ตี้ครับผม
Sharp as hate once more.
กระบี่ดาบอะไรวะเนี่ย
ก็ดาบเขาก็ดีทำไมเขาไม่ใช้
ฮีลลิ่งโบนัสหน้า ไม้อะไรวะเนี่ย
Ah, that's better.
กระบี่หอกป๊าด อ๋อ ไปใช้บ้างดิฮะ
The shadow spreads.
กระบี่
ตึงจัดฝั่งนู้น
เต๋ เก็บก่อนเลย รับดาบก่อนเลยโอ้โห
ดาบคาชิหอกโอกาสใช้ไม่ได้ใช้เทม รับหมดแล้วผม
Recovered and ready to kill.
เฮ้ยหาที่
ดาบค่าปืนคาบศิลา พูดขนาดยาว
ซื้อก็ ตังค์พี่ทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
เก็บไม่เยอะ
คนรวยเยอะแท้
เทพกระบองว่ะ กระบวนท่าแนว กระบองหก
โอ้โหแล้วดูอาวุธเขาแต่ละ เยอะเหลือเกิน
เป็นไงก่อน
แจ่มครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะวะ
damage ผมต่ำเตี้ยมากตอนนี้
เทพง้าวเทพดาบใหญ่เฮ้ย ใครใช้ดาบใหญ่ไหม มีเทพดาบใหญ่อยู่แม่ไอตัวนี้เทพดาบใหญ่
พี่ใช้
This.
เมา
ก็ได้ไงวะ
นี่มันอะไรอะ
ผมมีด
คอมโบขั้นตอนที่สาม
เทพนะฮะ
ไปวงมาละ
The eye open.
ต้องเอาเรื่องแน่นอนรอบนี้เรา ก๊อฟอย่าหน้าที่
แล้ว โดนวงแล้ว จุ่ม
เดี๋ยวจุ่มวง
จุ่มจุ่มอยู่นะ
เล็กจุ่ม กำลังวิเคราะห์เลย ทั้ง ที่สาย เคลียร์ damage อะ
อืม
มีร้านค้าอย่างนี้
รอบนี้ใช้ปืนเยอะกว่าอีกฮะ อ๋อ30,000 40,000อะไรกันครับเนี่ย ละลายซับกันนะฮะ
เปิดเผยตำแหน่งอย่าไปกดนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยร้านอะไรอยู่ไหนวะ
มาแล้ว ตรงไหนหลัก
เดี๋ยวตีราคา ไม่พบศัตรูโอเคไปซื้อ
อุ้ย ฟูฟูนะฮะ ใช้ให้หมดเลย แล้วก็มาเลือก
ดาบใหญ่มีดสั้นดาบคู่
Moonbane favors me.
หน้าไม้ การใช้ยาเนี่ย
แล้วก็เลือก
โอ้จ
The shadow will shortly begin to spread.
Moonbane favors me.
เอ้ยนี่เงาคู่เนี่ย
เฮ้ย
โอเค ดาบคู่หน้าไม้ ปืนพเนจรดาบสั้นปืนใหญ่
How fortunate.
Warrior Pace
ำเหลือตี้หนึ่งเหรอ
น่าจะเหลือที่หนึ่ง
How fortunate.
โอเคหมดละ
ขึ้นที่สูงดู
โอ้โหรูนเต็มเลย
The shadow thickens.
รวยจัดอะมันถลุงนี่หมดเลย
ตรงนั้นมีของอะ
อย่างรวยฮะ เอ้า อีกตี้หนึ่งเหลือสองคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่แอนตี้พระพี่ยังอยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยแจ๋วพี่
เดี๋ยวผมหารูนแป๊บนึง
แหม โดนอาตมาแน่โยม
มีดสั้นดูโอดาบคู่
เฮ้ยลืม
Go here.
ซื้อนั่นนี่หว่า
โอเคพร้อมพร้อมพร้อม คือโดนแน่หนอนต้องขึ้นข้างบนว่ะ
อืมเดี๋ยววิ่งไปเก็บของแล้ว
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวต้องขึ้นต้นไม้เอาไว้ส่องเพราะว่า
ไหนนะ
เดี๋ยวดูให้
เฮ้ยปืน ปืนดีปืนดีเกาะทองพี่ใครสายตี skill กระบองเทพแล้วโอ้
เฮ้ยมาแล้วหนอนมาแล้ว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 
In the vicinity.
โดนปะ
หืมโดนพี่หน้าสั่นเลย
หนอนโดนแล้วหนอนแล้ว
ว้าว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 อะไรเนี่ยจาน
โอ้ยตัวนั้นไหวไหมเดี๋ยวพี่กับหนอนไปเอาไอ้หน้าไม้แม่งเนียนเหลือเกิน
โอ้ เดี๋ยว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 อยู่ดีอยู่ดีๆโดนวินวอล์กมาลำเฉยเลย
เฮ้ย
โอ้วันติพิธานช่วยชีวิตนะขอบคุณครับ
Many thanks.
มันหายตัวไปไหนวะ
โอ้ยมีคนกด skill ไว้ครับ โอ้โหโดน
โอ้ยมันขึ้น
ย่ำจาน
อ๋อสี่เหรอไอ้สี่เหรอ
Ah,
โอ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
more.
โอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันลุมตีกูวะเนี่ย
ได้ เดี๋ยวไปเอาไว้นั่นก่อน
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวตีไปพี่ตีไปผมวิ่งอยู่มันสนใจแต่ผมนะงงว่ะ เออเออเออเลิกตีผมยังเนี่ยผมฮิวนะ
เล็ก ตีผมอยู่ตี
Your kindness will not go unnoticed.
เดี๋ยวมาช่วยพี่ ก๊อฟ ตีมัน
เฮ้ย จับมา
โอ้ยแจ๋วพี่
เฮ้ย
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 เดินไม่ได้วะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
<laughs> ตายหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
โดนโอ้ยโดน
Ah, immaculate once more.
ไหนไหน ตายแล้ว
ไปซะไอ้หนู
เรียบร้อย หมดแล้วหมดแล้ว
ของอยู่ของ
เก็บอีกเหรอพี่ ยังจะเก็บอีกเหรอ
เอา
จะเก็บอีกเหรอ หมดแล้ว
อาตมาไม่รู้สิ
พี่ก๊อฟแทงให้เลยอ่ะไม่งั้นแม่งโอ้ ผมก็หนอนโดนรัวๆ
เดี๋ยวเลยพี่เมื่อกี้
เจ๋งว่ะ ลูกพี่มันเจ๋งว่ะ
เอาเรื่องครับผม